เดี๋ยวไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องการเมืองกัมพูชาเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยการเมืองกัมพูชาเนี่ยเขาเล่นแรงถึงขนาดต้องมีใบสั่งเก็บอดีตสสฝ่ายค้านหรือไม่นะครับช่วงนี้คุณพยัคฆ์น้อยอยู่กับเราแล้ว คุณพยัคฆ์น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยวันนี้เชิญวิเคราะห์การเมืองต่างประเทศบ้างการเมืองกัมพูชาสรุปว่าไอ้คดียิงอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชากลางเมืองเนี่ย มันอุกอาจมากเลยไหมครับแล้วก็การเมืองกัมพูชาเนี่ยเขาเล่นกันแรงถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่า กัมพูชาเนี่ยนะครับหลังจากที่เขา เรียกอะไรอะ สงบศึกนะครับการสู้รบภายในประเทศของเขาเนี่ยนะครับ ท่านสมเด็จฮุนเซนเนี่ยก็ขึ้นครองอำนาจนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมายาวนานเลยเกือบ40 ปี นะครับเกือบ 40 เกือบ40
นานมาก
ปี เขาเพิ่งจะสละอำนาจนะครับเขาเพิ่งสละอำนาจเนี่ยเมื่อปี66ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ลูกชาย ก็คือพลเอกคุณมานิตเนี่ย ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเขานะครับตั้งแต่ปี66ครับก็ประมาณสัก2ปีมาแล้วเนี่ยนะครับก็ ประกาศวางมือ นะครับแล้วก็ให้พลเอกคุณมานิตขึ้นเป็นแทนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเท่าที่เราจำได้เนี่ยเขาจัดตั้งรัฐบาลใหม่มีการเลือกตั้ง นะครับพรรค CPP นะครับพรรค CPP หรือว่าพรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ย เขาชนะการเลือกตั้ง ถล่มทลาย นะครับ ชนะเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะว่าไม่มีฝ่ายค้านลงแข่งเนื่องจาก
อืม
ถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครเลือกตั้ง นะครับคือการเมืองไอ้กัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนเลียนแบบประเทศไทยอ่ะนะครับเหมือนเลียนแบบประเทศไทยนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมย้อนไปเมื่อปี60เนี่ยนะครับย้อนไป 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยไอ้พรรคเขาเรียกว่าพรรคกอบกู้ชาติกัมพูชาเนี่ยหรือพรรค CNRP เนี่ย ของในสมรังสีเนี่ยก็ถูกยุบพรรคเหมือนกันนะครับถูกศาลตัดสินยุบพรรคนะครับเมื่อปี 60 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ ถูกตัดสินยุบพรรคด้วยข้อกล่าวหาว่าวางแผนโค่นล้มรัฐบาล นะครับทำให้นักการเมืองฝ่ายค้านและสส จำนวนมากเนี่ยครับรวมทั้งสมรังสีรวมทั้งลิมคิมยาที่ถูกยิงเสียชีวิตในบ้านเราเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยนะครับก็ถูกห้ามไม่ให้ทำกิจกรรมทางการเมือง นะครับหลายคนก็ต้อง หลบหนีออกต่างประเทศนะครับ คุณสมรังสีเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาไปอยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับไม่แน่ใจว่าเขาไปอยู่ทางฝรั่งเศสทางยุโรปหรือเปล่าแต่ถ้าเราจำได้เนี่ยปี62นะครับปี62